ทักทายครับเพื่อนๆ ผมโป้ยนะครับ Number Eight Snap ครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับ แล้วชอบถ่ายรูปนะครับ แปลว่าเราชอบเหมือนกันเลยครับ ฝากกด Subscribe YouTube กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้สักนิดนะครับ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ เวลาอัปเดตคลิปใหม่ๆ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาอยู่เกี่ยวกับการทำวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องของ transition นะครับ transition คืออะไร transition นะครับก็คือการเปลี่ยนฉากระหว่างวิดีโอหนึ่งไปอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ แล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับ มันมีความสำคัญมากครับ เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนฉากจากวิดีโอหนึ่งมาอีกหนึ่งวิดีโอนะครับให้มีความ smooth เรียบเนียนเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ transition ในการช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนฉากแบบไม่มี transition ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ดึงฟุตวิดีโอลงมาเรียบร้อยนะครับ สมมติผมเริ่มจากวิวที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วผมจะสับเปลี่ยนลงมาเป็นข้างล่างนะครับ เป็นคนนะครับ เดี๋ยวลอง play ให้ดูนะครับ อ่ะก็เป็นการคัดชนมาปกติครับ มันจะไม่มีลูกเล่นหรือว่าความ smooth ความเนียนนะครับทำให้วิดีโอมันไม่สวยไม่ลื่นนะครับ แต่การที่เราใส่ transition เข้าไปนะครับ มันช่วยให้วิดีโอมันสวย smooth ลื่นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าการใส่ transition ให้วิดีโอสวยลื่น smooth เนี่ยใส่แล้วเป็นยังไงช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆสัก สี่ transition นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูหรือว่าลองไปประยุกต์ดูนะครับ ผมจะเริ่มจากนี้แล้วกันครับ เป็นฝนตกลงมาที่พื้นนะครับ แล้วก็ ผมจะต่อด้วยการดันขึ้นมาบนท้องฟ้านะครับ เป็นมุมบนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาต่อที่ คนผูกเชือกรองเท้านะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณ สี่ transition นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ play ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการใส่ transition ให้มันนะครับ แล้วก็ปล่อยวิดีโอคัดชนเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่า มันก็จะเป็นการคัดชนแบบปกตินะครับ ก็คือวิดีโอต่อวิดีโอต่อวิดีโอนั่นเองครับ ผมว่ามันยังไม่สวยนะครับ มันไม่ smooth ไม่ลื่นนะครับ การใส่ transition นะครับ ช่วยให้มันลื่น smooth สวยแล้วมีเสน่ห์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ transition นะครับ แล้วก็ดูความแตกต่างนะครับ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ผมจะใช้ transition เป็นลูกศรชี้ขึ้นฟ้านะครับ ก็คือเป็นการดันภาพขึ้นไปนั่นเองครับ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าแต่ละโปรแกรมนะครับก็จะมี transition แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่า transition พื้นฐานอย่างอาทิเช่น ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยจะมีอยู่ทุกโปรแกรมนะครับ เพราะงั้นก็เลือกใช้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ อันนี้อันแรกผมจะทำการดันขึ้นข้างบนนะครับ อ่า เห็นไหมครับก็เป็นการสับขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็อันถัดมาเนี่ยผมจะทำการดันลงล่างนะครับ พอลงล่างเสร็จแล้วปุ๊บ จากผูกเชือกรองเท้าขึ้นมาด้านบน เราก็จะใช้เป็นดันขึ้นข้างบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเพลย์ให้เพื่อนๆดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอมี transition เนี่ยมันทำให้เวลาสับเปลี่ยนฉากมันเนียนมันสวยนะครับอันนี้เช่นเราอยู่จากพื้นข้างล่างเราขึ้นข้างบนก็ใส่ transition ดันขึ้นมานะครับทำให้วิดีโอมันดู smooth เนียนขึ้นนะครับถ้าบวกกับมีเพลงเข้าไปอีกอย่างก็จะทำให้วิดีโอสวยขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับตรงนี้ไม่ได้มีแค่ขึ้นบนลงล่างนะครับก็จะมีตบขวาตบซ้ายนะครับขึ้นอยู่กับวิวที่เพื่อนๆใช้นะครับสมมติเพื่อนๆถ่ายวิวด้านขวามาเนี่ยแล้วอีกมุมหนึงเป็นด้านซ้ายเนี่ยถ้าเรามา cut ชนเนี่ยมันจะเป็นขวาชนซ้ายมันก็จะไม่สวยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใส่ transition ช่วยนะครับมันจะทำให้ขวาแล้วตบไปซ้ายสวยนั่นเองครับอ่าคร่าวๆตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมว่าทำวิดีโออย่าลืมใช้ transition ช่วยนะครับมันทำให้มันลื่นไหล smooth และสวยขึ้นจริงๆนะครับแล้ววันนี้ผมโป้จาก Double X Snap ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย